ที่มาชมความงามหลังบ้านพี่น้อง อันนี้ก็หลังบ้านอีกทางหนึ่งค่ะ ในครัวเพิ่นจ้ะ งามบ่พี่น้อง มันดีเดี๋ยวมันพันได้ตาย เดี๋ยวมันตาย <laughs> มันถืกอีหยังบ่ได้ตาย หลายรอบแล้วของเรา อันนี้ก็ผักแพว อันนี้ก็ใบเตย ต้นเตยหอมจ้าพี่น้อง ใบแมงลักเพิ่น อันนี้งามอยู่ อันนี้ก็ผักหูเสือ หูช้าง ผักหูเสือจ้า งามเด้ กินกับลาบ กินกับซุปหน่อไม้ อันนี้ก็กินกับขนมจีน อันนี้ก็กินกับก้อยกุ้งแซ่บ ยายมักแท้เด้อก้อยกุ้ง นี่ค่ะงาม ป้าแม่บ้านเราปลูกไว้ โอ้ย ยุงกัดข่อย หาเลาะให้ยุงกัด เดี๋ยวสิ หลังบ้านอีหลีเด้ บ่ อยากเห็นอยู่บ่ เดี๋ยว มันพันได้มาอยู่ หาก่อน หาของประหลาดก่อน ว่ามื้อนี้เราบ่มา มื้อนี้เราบ่มา เราไปไสวะนี่ บ่